สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม สวัสดียามเช้า ก็หลายวันอยู่ครับ น้องเสาร์ 5 ได้ ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับ พอดีกลับมาจากสกลนะครับ โทรศัพท์ตกในรถ10 ล้อครับ ก็มีการแตกก็ใช้งานไม่ได้ครับผมต้องควานอุ้ยต้องไปซ่อมอีก เพราะว่าแรกว่าจะเอาเครื่องใหม่ครับ แต่พอดีจำอีเมลตัวเองไม่ได้ครับ รหัสผ่านนะครับ ก็เลยต้องซ่อมเครื่องเก่านะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะครับ ก็ไม่มีรหัสเข้านะครับ เพราะว่ากว่าจะซ่อมโทรศัพท์ได้ครับ ตกอยู่ในรถ10 ล้อก็แบบแช่น้ำด้วยครับ ก็ได้เปลี่ยนรหัสอีเมลใหม่เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ ก็ย้ายจากเครื่องเก่ามาใส่อีกเครื่องหนึ่งครับ ของแฟนนะครับ ก็ยามเช้าครับวันนี้ครับ วันพฤหัสนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีโควิดระบาดเยอะนะครับ ในประเทศไทยเรา ดูครับน้องเสาร์ 5 ก็2-3 วันก็ได้พาน้องพลอยน้องน้ำโชคครับผมไปหาไอ้ซีดอน้ำโชคนะครับ ก็ไปหาแบบไปหาทายาทนะครับผมสืบทายาทต่อไปนะครับ ก็พอดีน้องน้ำโชคก็จะอยู่ในใกล้ๆกับน้องดาวนะครับ ดาวมงคล ก็ได้ไปถามนะครับว่าเสาร์ก็แต่ว่าแวะเอาน้องเสาร์ 5แวะไปเล่นด้วยนะครับ
ไม่มาจีนะ
นี่ดูมาจิมดูครับไอ้หนุ่มหน้ามนนะครับ ความหล่อประจำหมู่บ้านเว้ยมังกินนะ
หืม
เว้ยมังกินนะ
หืม
เว้ยมังไอ้เจเสียงตรง
อืม
ก็เดี๋ยววันหลังควานอุ้ยจะไลฟ์สดไหมครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยว ไม่เคยได้ไปไลฟ์สดกับเขาเลยครับก็ มัวแต่ยุ่งเรื่องช้างนะครับไป พา สาวๆนะครับไปโชว์ความสวยให้หนุ่มๆดูนะครับ แต่พอดีก็ถูกใจน้องน้ำโชคนะครับก็ น้องน้ำโชคก็อยู่กับ หนุ่มๆนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมจะถ่าย รูปนะครับ ความหล่อของซีโร่น้ำโชคนะครับ วันนี้ก็ มาดูความหล่อของน้องสาวห้าก่อนครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนน้ำไม่อาบหลายวันครับผมอากาศหนาว <laughs> ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับผม อยู่ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำหลายวันครับตัวจะเป็นช้างเผือกแล้ว สวัสดีครับมาเลยลูก <coughs> สวัสดีครับก่อนเลยลูกสาวครับ น้องสาว สวัสดีครับก่อนเลยลูก ครับนายเยอะ สูง ครับ เสียงดีฟังชัดครับไหมลูกครับไหม ครับไหม ก็เมื่อวานไฟดับนะครับใน หมู่บ้านผมใน เขตท่าตูมนะครับ ก็ ไฟไม่มาน้ำไม่ไหล น้องๆช้างก็ไม่ได้กินน้ำนะครับ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำก็พอตกน้ำจะมาช่วงประมาณ5 โมงกว่า พอตกตอนเย็นมาก็ น้องๆเขาก็หนาวครับผมขี้เกียจอาบน้ำ เอาน้ำ อาบน้ำให้เขาเขาวิ่งหนีครับก็เลยไม่ได้อาบน้ำได้กินน้ำอย่างเดียว จะเป็นอย่างนี้สไตล์เขาครับ พออยู่ใกล้ๆคนครับ ชอบโยกอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าคลาสสิกของเขาครับน้องสาวห้า <laughs> ก็ น้องสาวห้าก็คิดถึง FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ห่างไกลกัน ห่างกันหลายวันนะครับ ควานอุ้ยก็ กิจแต่ละวันก็ยากนะครับผมก็ไม่ได้ไปไลฟ์สดกับเขาเยอะหลายวันนะครับก็ มัวแต่ทำภารกิจ ของตัวเองนะครับ เพราะว่า พาสามสาวไปดูโชว์ตัวความ สวยให้หนุ่มๆดูนะครับก็ ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปลง <laughs> ก็เลย ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะถ่ายลงให้นะครับ เพิ่งเอาโทรศัพท์มาครับผม ไปงานสกลนครนะครับผมขาดทุนนะครับ มาซ่อมโทรศัพท์อีก <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม มันเป็นความสะเพร่าของควานเองครับ ก็ ถึงว่าครับ ขึ้นรถกลับบ้านก็เหนื่อยครับผม พอเหนื่อยก็ใส่ในถุงกางเกงครับ พอดีนอนอยู่ในข้างหลังรถสิบล้อ มันสะเทือนยังไงไม่รู้ครับตก <laughs> ไม่มีกระเป๋าใส่ครับ ตกมาก็ไม่รู้สึกตัวครับผม มารู้สึกตัวเกือบถึงบ้านนะครับ พอดีก็จมใน ปัสสาวะของน้องๆช้าง <laughs> จม ทางโทรศัพท์ครับ ก็เลย ใช้งานไม่ได้ เอาอีเมลก็ไม่ได้ครับ รหัส ก็เลยยากนะครับ ก็เลย รอซ่อม นานหน่อยครับ น้องเสาร์ 5ก็คิดถึง FC ทุกคนนะครับผม ก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ FC นะครับผม มีแต่ความสุขนะครับผม ขอให้เจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับ ทั้งควานและช้างนะครับผม เฮ้ย อวยพรให้นะครับ ก็ น้องเสาร์ 5ก็ไม่มีอะไรให้นะครับผม มีแต่ความรู้สึกดีๆครับ ก็ นั้นก็ ขอคลิปนี้นะครับผม ก็ ยังมีสามสาวอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้แฟนทำความสะอาดอยู่นี่ครับ ผมจะไปดูสามสาวนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปด้วยนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้น้องเสาร์ 5มาตลอดนะครับผม ที่กดติดตามและแชร์ตลอด ทุกๆท่านนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ จะได้ ทานข้าวนะครับ จะได้ไป ดูสามสาวอีกครับผม ขอบคุณครับนะขอบคุณนะฮัลโหลเสาร์ 5ครับ สูงสูงมาสูงด้วยสูง <coughs> ครับผมขอบคุณครับที่ชมคลิปนี้ ก็